สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจซี่มาแจกสูตรเอาใจคนลดน้ำหนักกันจ้ากะหล่ำปีผัดไข่สูตรนี้คลีนมากๆ วัตถุดิบแรกก็เตรียมกะหล่ำปีมาเลย นี่เลือกชนิดที่มันเนื้อแน่นๆแบบนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็หั่นหัวใจมันออกเลย นี่ทิ้งเลยไม่เอามันแข็ง หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะจ๊ะ กะหล่ำปีมีหลายแบบเลือกอันที่แบบเนื้อแน่นๆแบบนี้นะ มันจะอร่อยกรอบกว่า หลังจากนั้นก็ให้มันกระจายกระจายแบบนี้ เตรียมกระเทียมมาห้ากลีบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็เตรียมไข่ไก่ของเราสองฟอง ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ตอกไข่ไก่ของเราลงไปสองฟองเลยไข่ไก่ก็แล้วแต่ใจเลยนะคะ จะกินแบบขาวเยอะหรือเหลืองเยอะ ถ้าจะกินแบบเหลืองเยอะก็ทำแบบเจซี่อย่างนี้ ให้มันเซ็ตตัวนิดนึง แล้วค่อยๆคนมันเข้าไป ตอนผัดมันมันจะกลายเป็นสีเหลืองๆหน่อย เข้ากันเลยกับผักกะหล่ำปีสีเขียวของเรา ผัดจนไข่ไก่ของเราสุกดีเลยนะคะ พอไข่ไก่ของเราสุกดีแล้วค่อยใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมหอมฉุยเลย พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่ผักกะหล่ำปีลงไปเลยจ้ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่าสี่ช้อนโต๊ะ ผัดอีกทีนึงให้เข้ากันก่อน หลังจากนั้นก็ใช้ฝามาปิดมาครอบเอาไว้ ให้ไอน้ำมันทำให้กะหล่ำปีเราสุกนะจ๊ะ กะหล่ำปีของเราจะกินแบบกรอบหรือจะกินแบบนุ่มๆก็แล้วแต่ใจเลย หลังจากนั้นอย่าลืมคอยคนมาอีกทีนึง แล้วก็ปิดฝาจ้ะ ถ้าเกิดใครอยากกินกรอบๆก็ขั้นตอนขั้นแรกครั้งอ่าอันครั้งแรกนั่นน่ะก็ได้แล้ว ถ้าใครอยากกินแบบนุ่มๆก็ทำแบบเจซี่ นี่นุ่มแบบนี้ก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พอผัดเข้ากันดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่พริกไทยผงลงไปเลย จะเยอะจะน้อยแล้วแต่ใจนะจ๊ะ แค่นี้ผัดผัดผักกะหล่ำปีของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหมเรียกยากมาก แต่เขาบอกเลย อาหารสูตรนี้คลีนสุดๆ แถมยังอร่อยอีกต่างหาก